อ่าเนี่ยหนึ่งแสน
ฝั่งละแสนนะเอาฝั่งละแสนนะปิดปลายนวมนะ
แสน ยังไงก็ได้เจอกันอยู่แล้ว
ต่อทั้งอายุต่อทั้งหนักต่อทั้งส่วนสูงแต่เงินไม่ต้องต่อกันเลยคนละ
เงินไม่ต่อเงินไม่ต่อ
อ่าคนละแสน มาขอไม้หน่อยมาถึงแล้วอูหมูหยองจะพาลูกน้องมา เขาเรียกมาเล่นเขาเรียกอะไรนะ
มาเปรียบมวยเปรียบมวยนะ
มาเปรียบมวย อ่ามาดูนี่มามาบุกอูเลยโอ้ล้อเลยวะ
โอ้โห
ไหนเงินน่ะติดปลายนวมด้วยนะคนละแสนนะ
เตรียมรอแล้วเตรียมรอแล้ว เตรียมรอแล้วเตรียมรอแล้ว
อ่ามาไหนเงินน่ะเตรียมเงินไว้ยัง
นี่ เตรียมไปแล้ว
วางมาเลย
อ่าเนี่ยหนึ่งแสน
อ่าเนี่ยอันนี้เจ้าลูกน้องชื่ออะไรนะ
วางแล้ว
เมฆ
เมฆไอ้ลูกน้องกูชื่อท็อปไหนลองดูดิอ่าเนี่ย
อ่า
พี่
ยืนดู
เอาฝั่งฝั่งละแสนนะ
น้องครับเบิ่งซอยกันครับ
อ่าฝั่งละแสน
เอาฝั่งละแสนนะปิดปลายนวมนะแต่เงิน
ได้ไหม
อ่า
ดูช่วยกันนะครับ
เข้ามาใกล้ๆดิ ยังไงก็ได้เจอกันอยู่แล้ว
อ่าอันนี้ป๊อตลูกน้องมึงจะปีนี่คือสูงเนี่ย
อ่าสามสิบกว่า
อันนี้อายุเท่าไหร่
สามสิบเท่าไหร่ครับ
สามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดอายุเท่าไหร่
สามแปดสามเก้าครับ
สามสามจะสามเก้าห่าง
สามแปดสามเก้า
อ่า
กันแปดปี
แปดปี
เออน้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนัก
อันนี้
เจ็ดสิบกว่าครับเจ็ดสิบเก้าได้อยู่
ประมาณเจ็ดสิบเก้าแปดสิบบ่เกิน
เกือบแปดสิบ
เอ้ยตาช่างเดี๋ยวเราตาช่างมา
ช่าง
เอาเดี๋ยวมา
เออไปไป
เอามาหนักหนักเท่าไหร่เดี๋ยวตัว
ของผมเจ็ดสิบสามครับ
เจ็ดสามโอ้ต่อทั้งอายุต่อทั้งหนักต่อทั้งส่วนสูง
อ่า
อ่าแต่เงินไม่ต้องต่อกันเลยคนละ
เงินไม่ต่อเงินไม่ต่อ
อ่าคนละแสนแต่ว่าเงินก้อนนี้ถ้าเกิดใครชนะก็จะแบ่งให้นักมวยด้วยนักกีฬาด้วยแล้วก็เอาไปเรียกว่าไปแบ่งให้การกุศลด้วย
อ่า อ่า อ่า
เดี๋ยวเอาไปทำบุญด้วย
อันนี้มวยไม่เคยต่อไม่เคยใช่ไหมเคยตีวะ
บอกครับบอก
อันนี้ก็เป็นช่าง
เมฆ
ไม่ครับ
ไม่เคยตีอันนี้เป็นช่างอยู่เต็นท์
อันนี้ก็เป็นช่างอยู่เอาดิวะเนี่ยอืม
อ่าเออมาเจอกันเอาถอดเสื้อดูดิดูกล้ามเนื้อดิเอา
โอ้โห
ถ้าท่านท่านผู้ชมเห็นท่านผู้ชมจะคิดว่าฝั่งไหนชนะเออราคาต่อรองเท่าไหร่
อ่า อ่า
ของผมแบบหนึ่งหนึ่งไม่ต้องต่อรองอ่าลองดูดิอ่าดูนะดูอายุ
อ่า เออเฮ้ย
นี่เอาโอ้ยมันหนักที่โหหรือเปล่าวะเออ
ได้อยู่เว้ย เฮ้ยเมฆได้อยู่เว้ยขี้โพ่เยอะกว่าเว้ย
เออไหนเป็นกล้ามเป็นกล้ามโชว์ดิ
โอ้ไม่มีกล้ามเลยเรา
ไม่มีอะไรมีเป็นเป็นช่างอยู่นี่มากี่ปีละ
จะสองปีละ
ยุคกูยังปีละ
โอ้
ดูครับ
ฮะ
ว่ามันสี่สิบปีแล้วเลย
เห็นเห็นเลยนะครับ
อ่าช่างเอามาวัดเอาเมฆมา
อ่าครับใส่ไป
เอาของของเต็นท์มังกรท็อปสิบเต็นท์มังกรก่อนนะ
สอเต็นท์มังกรครับน้ำหนักอยู่ที่
เฮ้ย
เจ็ดสิบเอ็ด
ลงหน่อย
เจ็ดสิบเอ็ด
ไม่เป็นไร นี่ตรงพื้นพื้นอาจจะเอียงนิดนึงได้อยู่ก็วัดได้เลย
อ่ะ
ทั้งน้ำหนักทั้งความสูงเลยคนนี้ เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้าจุดห้า
อืม
เอาห่างกันเกือบสิบโลอายุห่างกันเกือบสิบปี
เจ็ดสิบเก้าจุดห้า
เออสดสดบทเก๋า
เอาไม่เออ
สดบทเก๋า
ความสูงด้วยนะฮะ
เอา
ความสูงด้วย
ได้ทั้ง
คิดว่าสูสีไหมคู่นี้พี่ฝ้ายว่าไงจากการวิเคราะห์
ผม ถ้าถ้าวิเคราะห์ก็
ถ้ามึงเล่นมึงเล่นใคร
ผมยังไงก็เอาเก๋าไว้ก่อน
เออ
นะครับเอาเก๋าไว้ก่อน
แต่ไม่เป็นไรนี่เราเล่นกันติดไปนวมทำการกุศลให้อยู่แล้ว
ครับ ชัดเจนนะครับนี่เลย
อ่าวางตุ๊บไปเลยอ่า
อันนี้คือเดิมพันจริงติดไปนวลแน่นอนครับ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มีแค่นี้นะมีอีกหลายคู่มีมวยอาชีพ
มีอีกหลายคู่
สิบคู่แล้วก็มีเนี่ยเรามีใครบ้างนะอย่างเช่น
เน็ตไอดอลก็จะมีน้าต้อมนะฮะน้าต้อมอีกเยอะต่อยกับแฟนของบีโบบีโบนะ
อ่า บีโบ อ่าบีโบ
อ่า
ฮะแล้วก็จะเป็นพ่ออะไรนะ
พอเยี่ยม
มาเยี่ยม
พ่อเยี่ยมนะเจอกับไอ้ใหม่นะครับ
อ่าไอ้ใหม่
อ่า
นี่แล้วก็
ไอ้ไอ้ไอ้ใหม่
ใช่ส่วนคู่เอกนั้นเราเราเราอุ้มไปอยู่
โอ้ไปอยู่
นะฮะ <laughs> คู่เอกเราอุ้มไปก่อนเพราะว่าอุ้ยกว่าเขาจะตีโชว์มาแล้วแล้วก็
อมโอ
อมโอคู่เอกของในรายการเลยกับแบงค์เลเตอร์นะฮะ
กับแบงค์เลเตอร์
อ่าปู่มหามุนีก็มา
ปู่มหามุนีกับปอบดำอีกครับ
เนี่
อ่าปู่มหามุนีเจอปอบดำอีกใครอีกมีอีกอยู่นะ
ย
และก็มีไดมอนด์
ไอเออ
ไอ้หนุ่มยักษ์ใหญ่เจอกับเสือเมฆครับ
เอ
เสือเมฆโจโซเชียล
อเลยมี หลักหายสองหลักหายนะ
หลักหายสองหลักหายก็จะเป็นจานป่องนะฮะเจอกับไอ้ยังต๊อก
เออ
อ่ะ
ไม่ใช่
ฮะ
บ้านแพงบ้านแพง
อ๋อไอ้เจอกับไอ้ไอ้เงาะเงาะเงาะ
ยาวเออไม่ใช่ อาจารย์ปองเจอกับยาวเพชร
ยาวยาว
อ๋อยาว
บ้านแพง
ยาวเพชรบ้านแพง
ยาวเพชรบ้านแพงอ่า
อ่าส่วนไอ้เงาะนะเพชรบ้านแพงอ่ะเจอกับยังต๊อก
อ่ะ อ่ะยางต๊อก
เออสีแบ้
อ๋ออุ้ย
อ่าใช่เยอะ
กับ เออสีแบ้ของเสียเสียปุ๊คู่ดุเดือดเลย
นะ
แลมโบ้
แลมโบ้เจอ
พาลุยหัวหน้าเผ่า
หัวหน้าเผ่า
เจอหัวหน้าเผ่า
อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นทหาร
อุ้ย
เป็นทหาร
มาทั้งสอง
น่าดูมากครับน่าดูมากแต่ละคู่
อ่าครบยัง
ครบแล้วครบแล้วแล้วก็มวยในรายการจริงๆก็สิบคู่นะฮะ
อ่า
สิบคู่ก็ดึกอยู่ดึกอยู่แล้วก็นี่คู่พิเศษ
อ่ายืนในวัดกันดิเอา
ให้เวลารถ
นะให้เวลากูบอกให้มันไปวิ่งมันก็ไม่วิ่งอ่า
มองหน้าดิมองหน้ากันดิมองหน้ากันดิเออเดี๋ยวเจอกันได้ยี่สิบสามนี้เออ
อ่า อ่าเจอนะอ่า
เออ เออยกกันดิเออเอา
อ่า นี่ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปกดถ่ายรูปด้วยเออกดถ่ายรูปด้วย
เอาดู เอ
อ่าเล่มายืนข้างอ่าไฟยืนกลางไฟยืนกลางเออนั่นละ
อเอา ไปโปรโมเตอร์
เออโปรโมเตอร์โปรโมเตอร์ก็เตี้ยเตี้ยเตี้ย
มองให้เป็นกีฬานะครับกีฬาเพราะว่าเราไม่ได้พากันไปตีแบบมีอาวุธ
อ่า
นะ เราไปตีในกฎกติกาอ่า
ใช่ใส่
เดี๋ยว
มี
นวม
อย่างนี้อีกรอบหนึ่ง
มีมีแพทย์สนามอะไรเรียบร้อยหมดมีเวทีมีกรรมการ
อ่าใส่นวมใส่นวม เอออีกรูปหนึ่ง
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงกับกูว่ามึงมาอยู่ข้างหน้าดีกว่าเออกูว่ามึงอยู่ข้างหน้าดีกว่า
เดี๋ยวมืออันตรายเอาเอาไว้นี่แหละ
ไม่อะไรไม่อะไร
โอ้ โหอันตราย
นี่หลังจากเรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งทางเต็นท์มังกรนะฮะแล้วก็รวมไปถึงอู่หมูหยองครับ
โอเคเอาเอาเงินกลับไปเก็บไว้กับกรรมการป้ายเลยนะ
อ่าฝากไว้
ครับ
โอเคนะฝากไว้
ฝากไว้เลย
ผมมาครับที่ไว้ใจอ่ะโอเคแล้วกันนะครับแล้วเจอกันยี่สิบสามพฤศจิกายนนี้เต็นท์มังกรครับ
เอาคัด
อย่าลืมนะว่ามัดจำไว้แล้วนะสองแสนนะเอาไว้นะสองแสน
เอาคัดไปคัดเลย คัดคัด
ครับ
คัดคัดแล้วเอาขึ้นเลยคัดคัดนี่เอาไว้เก็บไว้หมูยอง
บอกคันแล้ว
คัดแล้วคัดแล้ว
เออมึงถือเงินไปเลยห้านี่อันตราย
แม่งให้ถือเงินเสียอย่างเดียวเลย
บอกไป
ไปไหนอีก
มีธุระมีธุระ
โอ้ โห โอ้
เอาคัดนะแม่
เอาที่คัดดีกว่า
โอ้
เอาโอ้ยไอ้